สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลนะคะ เช้าวันที่ 26 นะคะ ก็ใกล้เข้ามาแล้วท่านผู้ชมล่ะคะ ฝันดีบ้างไหมคะ ส่วนแอดก็ฝันดีนะคะ งวดนี้แอดก็ถูกติดกันมาหลายงวดแล้วนะคะ งวดนี้แอดได้ไปซื้อลอตเตอรี่มาแล้วก็กลับมากลางคืนก็ฝันเลยค่ะ ฝันว่าตัวเองได้ใส่แหวนสวยมาก น่าจะมีโชคใน 3 ใบนี้นะคะ มี 751 446 947 นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะเพราะแอดไป ซื้อมาแล้วแอดก็ตกกลางคืนแอดก็ฝันดีเลยค่ะ หากชื่นชอบก็ตามแอดได้นะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดก็มีแนวทางเด็ดๆ แนวทางดังๆ ตัวเลขใหม่ๆ มาฝากท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยนะคะ ก่อนจะเข้าไปชมแนวทางแอดก็ขอกำลังใจจากท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดนะคะ งวดนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเฮงๆปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ 3 ตัวตรงๆ รางวัลใหญ่ๆกันนะคะ เราเข้าไปชมแนวทางกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
เรามาประเดิมกันที่แนวทางแรกนะคะ เลขออกวันพฤหัสที่ 1 กรกฎาคม 2564 นะคะ เด่น 3 และ 2 บนและล่างค่ะ ชุด 3 ตัวก่อนนะคะ 591 592 593 2 ตัวล่างและบนนะคะ 91 92 93 23 25 53 63 ค่ะ แค่แนวทางตามสูตร ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ขอขอบคุณแนวทางด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่แนวทางของแอดปัญญานะคะ เลขวิ่งเด่นที่ 5 รองที่ 9 ค่ะ ล่างนะคะ 52 53 56 บนค่ะ 92 93 และ 94 นะคะ แนวทางนี้ของแท้1,000,000%นะคะ แนวทางนำโชคค่ะ แนวทางแอดปัญญานะคะ ขอขอบคุณแนวทางด้วยค่ะ ต่อติดกันที่แนวทางเฮงอีสานใต้นะคะ หวยอินดี้ค่ะ ล่างนะคะ 38 05 85 35 เน้นๆที่ 30 นะคะ หากชื่นชอบก็จดหรือหาลอตเตอรี่กันเลยนะคะ ท่านผู้ชมใกล้เข้ามาแล้วนะคะ มาต่อกันยาวไป 3 ตัวตรงๆ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ค่ะ 295 298 841 845 ชอบก็จัดนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านค่ะ เลขปลดหนี้งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 3 ตัวบนค่ะ 943 947 2 ตัวล่างนะคะ 41 43 45 โชคดีเฮงๆนะคะ หากชื่นชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชม ดูตัวเลขไปให้มีความสุขนะคะท่านผู้ชม เพราะเราชอบตัวเลขค่ะ แปลเลขจากภาพนะคะ แนวทางของแอดเทพค่ะ 1 กรกฎาคม 64 นะคะ แปลจากลอตเตอรี่ค่ะ ชุด 3 ตัวค่ะ 498 458 2 ตัวนะคะ 98 58 40 57 นะคะ ที่แอดเทพเหมือนเดิมนะคะ บนค่ะ ชุด 3 ตัวค่ะ 640 240 249 241 2 ตัวบนค่ะ 40 41 และ 49 นะคะ ล่างเน้นๆที่ 05 ค่ะ ดูกันที่แนวทางของแอดเทพนะคะ เด็กวัดดวงค่ะ ชุด 3 ตัวค่ะ 540 485 938 นะคะ 2 ตัวค่ะ 40 05 85 38 และ 98 ค่ะ ขอขอบคุณแนวทางเด็ดๆของแอดเทพด้วยนะคะ ตามต่อกันที่แนวทางนี้นะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าที่ 17 ล่างนะคะ ตามต่องวดนี้ค่ะ 1 กรกฎาคม 64 เด่น 3 ลอยนะคะ 6 3 2 ตัวมา 1 ตัวเลขที่เด่นนะคะ 0 6 3 2 0 6 3 4 ตัวนี้มาแค่ 2 ตัวนะคะ ตามต่อกันที่ชุด 2 ตัวค่ะ 20 02 26 62 23 32 06 60 03 30 63 36 นะคะ ตามต่อนะคะว่าจะมาตรงๆเหมือน 17 หรือเปล่านะคะ ตามต่อกันที่แนวทางพี่หนวดใจดีนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ บนวิ่งที่ 7 และ 0 ค่ะ คู่บน 05 07 57 03 37 และ 77 นะคะ 3 ตัว 057 087 307 387 308 นะคะ เบิ้ล 707 737 นะคะ ตัวเน้นก็คือตัวที่ขีดเส้นใต้สีน้ำเงินค่ะ ล่างวิ่งที่ 9 และ 1 25 15 92 และ 21 นะคะ ขอขอบคุณแนวทางพี่หนวดใจดีด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ฝันที่เป็นจริงนะคะ1กรกฎาคม64ชุด3ตัวหางเดียวค่ะ905 59 50กันที่09และ60นะคะของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะหากชื่นชอบก็จัดก็จวดเลยนะคะท่านผู้ชมเรามาต่อกันที่เลขดังปู่ให้มาแล้วนะคะบน867 86 68ล่าง66นะคะเรามาต่อกันที่แนวทางเลขกุมารนะคะชุด3ตัวบนค่ะ867 2ตัวบนนะคะ67 86 2ตัวล่างค่ะ66และ40นะคะขอขอบคุณแนวทางด้วยค่ะเรามาต่อกันที่แนวทางของ SK นะคะแม่นติดกันมาหลายงวดแล้วนะคะตามต่อกันที่งวดนี้ค่ะเต็มล่างนะคะเลขที่เด่น0 1 2 3 7 6 5นะคะ70 71 72 73 60 61 62 63 50 51 52และ53ค่ะขอขอบคุณแนวทางด้วยนะคะตัวเลขออกแค่ชุดเดียวนะคะท่านผู้ชมอย่าตามกระแสมากหากชื่นชอบหรือตรงกับใจก็จัดตัวที่ตัวเองชอบนะคะท่านผู้ชมเรามาต่อกันเลยค่ะชุดสรุปบนนะคะ750วิ่งบนที่7นะคะล่างค่ะ53วิ่งล่างที่3ค่ะเน้นๆแค่อย่างละหางนะคะท่านผู้ชมมาตามต่อกันที่แอดจิ้มพารวยนะคะหวยรัฐบาลไทยค่ะชุด3ตัวค่ะ275 170 205 125 255นะคะ2ตัวบนและล่างค่ะ57 20 15 21 70กันเบิ้ลที่55นะคะขอขอบคุณทั้ง2แนวทางด้วยค่ะเอามาต่อกันที่แนวทางมหาโชคนะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้า3ตัวตรงๆนะคะตามต่องวดนี้ค่ะ972 083 194 205 316 427 538 649 750นะคะท่านผู้ชมรอลุ้นกันนะคะแนวทางมหาโชคว่าจะมา3ตัวตรงๆหรือเปล่าต่อแนวทางนี้เลยค่ะแอดหลวงพระบางนะคะรัฐบาลไทยชุดเดียววัดดวงนะคะ840 84 80และ40นะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้ายังไม่หลุดนะคะท่านผู้ชมขอขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักที่แบ่งปันแนวทางเด็ดๆแบบนี้มาให้แอดนะคะท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจให้แอดด้วยดีตลอดมานะคะแอดก็จะตามหาตัวเลขมาอัปเดตข่าวสารตัวเลขดังๆเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ